สาวเป็นสายลับให้ตำรวจมาเกือบ 20 ปี สุดท้ายโดนยัดข้อหาหักหลังกันเฉยคุณผู้ชมครับคือวันนี้ในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มนำเสนอเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นนิ้วให้ตำรวจนะเขาเรียกนิ้วนะฮะคือเป็นสายลับให้ตำรวจนั่นแหละมาเกือบ 20 ปีก็มีการสืบคดีนู้นคดีนี้อะไรเงี้ยนะฮะอย่างคดีที่เขาได้ทำบ่อยๆใน จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับคือผู้หญิงคนนี้นะฮะก็ได้มีการเหมือนไปล่อซื้อยานะฮะคือตำรวจเนี่ยก็ส่งไปล่อซื้อยาว่าเนี่ยไปดูซิว่าไอ้คนเนี้ยมันมียาเสพติดอยู่หรือเปล่ามันขายยามันเสพยาหรือเปล่านะฮะก็มีการเหมือนต้องไปล่อซื้อมาว่าเดี๋ยวจะมีการซื้อนู่นซื้อยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตำรวจก็ให้ไปล่อซื้อนะครับแล้วผู้หญิงคนนี้นะฮะพอล่อซื้อมาได้ปุ๊บนะฮะบางคนเนี่ยก็โดนจับจริง ส่วนบางคน ก็ไม่ได้โดนจับแล้วมีการเปลี่ยนคดีนะฮะซึ่งตำรวจเนี่ยคือที่มีการเปลี่ยนคดีเพราะอะไรเพราะไปเรียกเงิน จาก คนที่ไปล่อซื้อมาเนี่ยนะฮะสมมติว่าผมเป็น คนค้ายาใช่ไหมแล้วพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะฮะไปมาล่อซื้อผมนะครับผม ก็ไปหาตำรวจแล้วบอกเสนอเงินไปเสนอเม็ดเงินแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยเปลี่ยนคดีนะฮะจากคดีค้ายาเสพยาอะไรเงี้ยกลายเป็นคดีการพนันแทงบอลจบเลยกลายเป็นจ่ายค่าปรับนี้หน่อยแล้วก็หลุดคดีไปเลยนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ทางผู้หญิงคนนี้กล่าวอ้างนะครับว่าตำรวจนายนี้ทำแบบนี้นะครับเป็นการเหมือน ก็ถือว่าเป็นเรื่องฉาวในวงการสีกากีเลยนะครับคือเราจะได้ยินเรื่องแบบนี้อยู่เป็นประจำนะฮะทั้งใน เขาเรียกว่าอะไร ในซีรีส์ต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องจริงของสังคมไทยเนี่ยเราจะได้ยินแบบนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันคือถามว่าตำรวจดีเนี่ยมีไหมมีนะฮะแต่ตำรวจที่ไม่ดีเหล่านี้มันทำให้ตำรวจดีๆเนี่ยมันก็พลอยเสียชื่อไปด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะฮะก็ยังโดนเรื่องของการยัดคดีนะฮะล่าสุดเนี่ยมีการยัดคดีให้ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะเลื่อนขั้นนะครับเลื่อนตำแหน่งนะฮะก็มีการยัดคดีให้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นผู้ต้องหาให้หน่อยเพราะมันปิดคดีไม่ได้เพราะปิดคดีไม่ได้เนี่ยก็เรื่องของเงินกู้นะครับก็ให้คนนี้มาเป็น เอาง่ายเป็นผู้ต้องหาในคดีนะครับเป็นคนปล่อยเงินกู้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ปล่อยผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนิ้วมาให้ตำรวจมาเกือบ20 ปีเนี่ยก็ต้องมาเป็นผู้ต้องหาในคดีก็ไปขึ้นศาลนะฮะเตรียมเงินทุกอย่างให้พร้อมบอกว่าจะช่วยนู่นนี่นั่นสุดท้ายนะฮะศาลมีการเพิ่มแบบเหมือนเพิ่มข้อหานะฮะเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่าตัวเองต้องติดคุกก็ไม่ยอมนะฮะก็พยายามมีการไปร้องกับหลายๆที่ในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายก็มา ได้ทนายไพศาลเนี่ยนะครับมาช่วยนะฮะสุดท้ายวันนี้มาออกรายการโหนกระแสก็ต้องการความเป็นธรรมและเขามีคลิปเสียงด้วยนะฮะหลักฐานก็น่าจะยืนยันชัดเจนซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวรอกระบวนการยุติธรรมว่าเขาจะตรวจสอบยังไงนะครับเรื่องนี้น่าติดตามเหมือนกันนะฮะก็รอติดตามครับว่าวงการสีกากีจะเป็นยังไงมีข่าวเฉาอะไรมาเพิ่มก็เดี๋ยวรอติดตามฮะ